หยุดเค เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft กันอีกแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นการเล่นของผมที่มาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ mod Cursed Walker นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วคือ ผมไม่รู้ว่าเราควรแบบว่า อยู่แบบนี้หรือเราควรหาที่อยู่อื่นไว้แต่ถ้าให้ผมพูดอะผมว่าเราไปอยู่ที่อื่นดีกว่า ผมมองว่าที่นี่มัน ไม่ได้ดีขนาดนั้น วันนี้เราจะเดินทางครับ ผมว่าเราย้ายที่อยู่ดีกว่า เอาต้นไม้ไปด้วยแล้วกัน ผมรู้สึกว่าเราต้องใช้ของเยอะมากนะครับ ในการแบบว่า ทำอาวุธหรือทำอะไรอะ อยู่แถวนี้ไม่น่า work ว่ะ ตรงนี้มันก็ยังเป็นเมืองอยู่นะ ตัวอะไรเนี่ย เจ้าคือตัวอะไร จิงโจ้เหรอ เหมือนเป็น ป้อมปราการที่พังแล้วเหรอ เราควรเข้าไปไหม เดี๋ยวลองดูสิ มีกล่องครับ ผมว่าเราเดินทางต่อดีกว่า ผมอยากอยู่ตรงที่มันมีหมู่บ้านวิลเลเจอร์ เพราะว่าเราจะได้ trade ของ คือเราจะได้ trade ของได้นะครับ ผมว่าเราเอา copper ไปด้วยไหม น่าจะได้ใช้นะ อุ้ย ตกใจหมดตัวแล้ว คือตอนนี้เราวิ่งมาเราเจอแบบ มันเป็นแบบว่าเมือง อย่างเดียวเลยอะต่อกันมา เฮ้ยนี่ไงหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ติดกับเมืองเลยอะ คือคนเราเจอหมู่บ้านแล้ว อันนี้เขาเป็น เราหาแบบผม save ไปก่อน เพราะเราหาแบบคนที่มันแบบรับงานนี้ป่ะ เกี่ยวกับพวกกระสุนนะ ว่าจะมันทำไงวะไอ้โต๊ะกระสุนนะ โลยูตี้ โต๊ะกระสุนนี่ ต้องใช้เป็น Arm Dealer หรือไม่ก็ใช้ Weapon Printer Weapon Printer ทำไง โอ้โหก็คือเราต้องลงลงเหมืองอยู่ดีครับ เราย้ายมานี่ละ อยู่นู่นมันแบบว่า มันโดดเดี่ยวเดียวดายจัด ตอนนี้ใกล้มืดแล้วครับยังไงเราก็ต้องลงเหมืองอยู่ดีอะ ว่าเราจะขุดลงไปเลยเว้ยตรงนี้แหละ เราจะขึ้นมาไงวะ ทำบันไดไหม นอนก่อนทีนึงแล้วกัน ไป ตอนนี้เรา ค่อนข้างอยู่ค่อนข้างสูงนะ copper น่าจะได้ใช้นะผมว่าหลักๆเราต้องหาแร่หลายๆอย่างอะ แร่เพชรแร่เหล็กอ่า lapis อะไรเงี้ย ผมว่าไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ว่ะทุกคนเราไม่เจอเหมืองเลย ผมว่าเราไปหาเหมืองแล้วยังง่ายกว่านะ ลงแบบนี้มัน นี่แร่อะไรเนี่ย ลงแบบนี้มันไม่ค่อยเจออะไรอ่ะ ไปทุกคนเราไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ ได้แค่นี้แหละอย่างนี้ก็มี copper อยู่อ่ะเราไม่มั่นใจว่า copper ไปทำอะไรได้ไหมด้วย เดี๋ยวผมจะไป ในเมืองนิดนึงนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนี้ หรือไม่ก็เดี๋ยววิ่งวิ่งหาหาเหมืองไปด้วยนะครับ อุ้ย flicker แล้ว flicker ไม่ผมทำไมเนี่ย แล้วเราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ ถังน้ำ กับปลา เราควรเอาอันนี้ไปด้วยไหม เพราะว่าเราขุดไททันเสือไปด้วยดีกว่าเอาไป enchant นะครับ แต่หลักๆแล้วเราต้องลงเหมืองก่อนนะหาแร่อะไรเยอะๆก่อนตอนนี้คือเราแทบไม่มีแร่เลยนะ อืม protection หนึ่ง ยังไงก็ต้องหาเหมืองอ่ะผมว่า มือแล้วทุกคน วี อยู่กันเยอะเลยนะ เราค่อยมาใหม่พรุ่งนี้แล้วกันครับ แล้วเราก็ไม่มีเหมืองลงด้วยนะตอนนี้ เฮ้ย ไอ้ซอมบี้ แล้วชาวบ้านเรามาอยู่นี่ได้ไง โอ้ตายตายตาย ออกมาออกมา โอ้เมื่อกี้วัวตายไปตัวนึงด้วย นี่คืออะไรวะ มันเป็นมันมีไฟไหม้ตรงนี้แต่มันแปลกๆกว่าบล็อกตรงเนี้ย โอเคทุกคน ผมน่าจะไปสำรวจเหมืองนี้แหละ ปัญหาก็คือผมไม่มีไม้อะสิ เราต้องหาเพชรให้ให้เจอก่อนนะตอนเนี้ย แร่ซิงค์ บอกเลยว่าต้องมีของดีแน่นอน อุ้ยอะไรอ่ะ ฮะ มันเหมือน netherite เลยอ่ะอันเนี้ย มันหลอกตาผมปะวะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ คือแร่อะไรวะ แต่ว่าเราต้องขุดเหล็กก่อนทุกคน ตอนนี้เราไม่มีเหล็กทำที่ขุดแล้วนะครับ เออผมพกเหล็กมาด้วยนี่หว่า ทำโล่ไหมผมว่าเราทำโล่ก่อน ทำไว้เผื่อนะครับ น่าจะได้ใช้แหละ แล้วก็ copper ไม่รู้ได้ใช้ไหมเนี่ย เออเอ้ยแต่ว่ามันเอาไป craft กระสุนได้เนี่ย เก็บไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ผมควรที่จะเข้าไปให้ลึกกว่านี้นะครับ เพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรอะ ผมว่ายังไม่มีตัวอะไรนะ คือตอนนี้เราได้ lapis แล้วครับ อืม เครื่องปริ้นนะครับ เราต้องใช้เครื่องปริ้นอะ เครื่องปริ้น สาม ดี ใช่ไหมอ่านี่เราต้องใช้นี่ weapon printer ครับ ซึ่งอันนี้เราต้องใช้ อ่ารับ ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง เราเรามี lapis เรามีเหล็ก แล้วก็มีทองแดงครับ เราขาด redstone กับกับอ่ากับเพชรเฉยๆ เพราะว่าเราเสียเวลาขุดไอ้พวกนี้เยอะไปหน่อยแล้ว เราต้องขุดอะไรที่มันสำคัญกว่านี้ก่อน เดี๋ยวรอบนี้เราได้เหล็กเยอะอยู่ เอาทำพวกชุดเกราะนะ แล้วก็อาวุธน่าต้องใช้ครับหลักๆเลยแร่เหล็กเนี่ย อุ้ย redstone เรียบร้อยเจอแล้ว เฮ้ยถ้าถ้ามันพอได้อยู่ ใหญ่ เราขุดของสำคัญก่อนครับตอนนี้ redstone ครับ มีแค่นี้เองเหรอ เมื่อกี้ข้างบนผมเห็นเหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมทำชุดเกราะด้วยดีกว่า ไอ้ทำชุดเกราะมันเป็นอย่างเงี้ย ว้าว อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ยผมเห็นมันเป็น มันคือบล็อกอะไรอ่ะ ไม่รู้คือบล็อกอะไรอ่ะ ตอนนี้เราขาดเพชรนะ กับ redstone redstone ไม่รู้พอไหมน่าจะพอแหละ redstone เรามีสี่อันอะไม่รู้พอไหมน่าจะได้แหละ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมอยากจะขุดไอ้ copper นี่มากเลย ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมขุดไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวมันเต็มตัว ตอนนี้เราอยู่เอ่อยังไม่ติดลบนะ เฮ้ย เริ่มมากันแล้ว เออเนี่ยไอ้นี่มันแร่อะไรเหมือนเหมือน netherite เลยอะ ผมว่ามันคือ netherite เว้ย ผมยังไม่ขุดแล้วกันเรามีที่ขุดเพชรครับ วิเริ่มหลอนเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่วะ ทำไมหินงอกหินย้อยมันเยอะจังวะ ซอมบี้ อุ้ยแม่งกระโดดลงมาแล้ววะ เฮ้ย เริ่มเยอะซอมบี้เริ่มเยอะ อุ้ยมันไม่โดนลาวาด้วยตัวเนี้ย มันไม่เป็นไรเลย ทำไมอยู่ดีซอมบี้มันเยอะขึ้นวะ ตอนแรกมันมันตอนแรกมันมามันมาแบบนานๆมาทีนึงนะ รอบนี้มันมาเยอะจัดอะ ผมจะพยายามไม่ใช้ปืนนะทุกคน เพราะว่า ผมกลัวว่าคือเกมเนี่ยผมว่าเรื่องเสียงเนี่ยมันน่าจะ ต้องระวังด้วยครับมันน่าจะได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่มันตายยากด้วยเดี๋ยว ไอคลิปที่แล้วผมเจอตัวนี้มามันอึดอยู่นั่นแหละ รอบนี้ก็อึดเหมือนกัน มีมันดอกกระเป๋าเว้ย แต่ผมแทบจะไม่มีช่องเก็บแล้ว โอเค อุ้ยพอดีเลย Feather Falling ผมเอาแร่เก็บไว้ในนี้แล้วกัน ผมไปถือไว้อย่างนี้แล้วกันนะทุกคนไม่ต้องสะพายหรอก เหมือนมันมาจากข้างล่างเนี่ยครับ ผมว่าเรายังผมว่ามันยังมีเพชรให้เราอยู่เว้ย ต้องไปอีก เพชรจ่าพี่มันโอ้นั่นไงนั่นไง นี่ก็อีก โอเคครับสำเร็จแล้วรอบนี้เราจะได้เครื่องทำอาวุธละ ขอเม็ดเดียวมันก็มีเม็ดเดียวจริงๆด้วยนะ อุ้ยหืม เร็วนักนะ พวกซอมบี้ ผมไม่รู้ว่าแร่ไหนมันจำเป็นบ้างแต่ว่าผมจะเอาไปแบบ เอาไปให้หมดอะ ไม่มีอย่างละเม็ดอย่างละเม็ด มันอาจจะมีให้อีกครับเดินดูรอบ อย่างน้อยก็เอาให้มันไปทำสูตร enchant ได้ด้วยอะ แม่งโคตรจะแบบอุดอู้เลยอะ โอ้โห ไม่ค่อยดีครับ ผมไม่ได้เตรียมบล็อกไว้ที่มือด้วย ผมว่าเราขึ้นดีกว่า ตรงนี้มันมันแบบมันมันแคบเกินอะ แต่ตอนเราขึ้นเราขึ้นคนละทางแล้วนะมันจะมาโผล่ไหนวะ โอเค เราลงทางนี้ใช่ไหม ผมจำไอ้บ้านหลังนี้ได้นะ อุ้ยปืนกระสุนปืน เข็มฉีดยาครับ มันอารมณ์แบบเป็นบังเกอร์นะอย่างเงี้ย ผมอยากจะขุดไอ้พวกแบบว่าอันนี้ไปด้วยกันนะ พวกรั้วพวกอะไรเนี่ย แล้วกลับบ้านไปจัดแจงของแล้วกันนะครับทุกคนแล้วเราก็ เราควรทำอะไรต่อดีอะทำอาวุธทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนอะ หมู่บ้านเรามันยาวเข้ามาในนี้เลยเนี่ยว่ะ แล้วก็เอาพวก copper พวกอะไรมา เผาให้เรียบร้อยครับ โอ้ผมขุดถ่านมาน้อยน้อยไปว่ะ เหล็กก็ต้องใช้เยอะด้วย โอเคเรามาเตรียมของทำปรินเตอร์ครับอันนี้อันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ด้วยแล้วก็เศษเหล็กใช่ไหม พินเตอร์เราต้องทำอันนี้ก่อนครับ เราก็ต้องใช้ทรายว่ะ ต้องใช้ทรายด้วย ว่าเรานอนก่อนแล้วกันครับ แถวนี้มันจะมีทรายหรอวะ นี่ไง เฮ้ยโห ผมว่าเราต้อง ให้ชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ขังมันไว้เลย ไม่ต้องให้มันออกมาแล้ว ต่อไปก็ผมถอดนี้ออกแล้วกัน ทำชุดเกราะกันดีกว่าครับ เป็นหมวกแล้วก็กางเกง โอ เค ประมาณนี้ ได้อยู่นะได้อยู่ เฮ้ยเปิดเข้าเปิดออกอะไรตั้งหนาเนี่ย โอเคทีนี้เราก็ เอาของมาเหลือปรินเตอร์ใช้แค่เหล็กครับ โอเคเราได้แล้วทุกคน ปรินเตอร์ อืม เอาไว้ตรงไหนดี มันขุดได้ใช่ไหมโอเค ไว้ชั้นบนแล้วกัน เราอยากทำอะไรตอนนี้เอ่อผมว่าเราต้องทำกระสุน เอ เค เว้ย เอ เค นี่ใช้เอ่ออันนี้ครับ ห้าจุดสี่ห้า ใช้ gunpowder กับ copper ครับ เรามี copper เหลือๆเลยแต่ว่า gunpowder เรา ร่อยหรอไปหน่อยครับ ผมจะใช้ เอ เค เป็นหลักนะ ดังนั้นเราจะ craft อันนี้มาเยอะๆครับ ได้มาเท่าไหร่ ได้สี่ร้อยสิบเจ็ดครับ เราเอา เอ เค มา reload นะ นี่ไง แล้วก็ craft อีกครับ ผมไม่ได้ scope ด้วยว่ะ แล้วเราใส่ได้ไหมผมอยากรู้ว่า มันจะใส่กับ เอ เค ได้ป่าวะ suppressor อ่ะ อ๋อ นี่ไง เอ เค suppressor เว้ย ต้องใช้ gunmetal ครับ อันนี้ได้จากซอมบี้ปะ ผมได้มาอยู่นะ ผมได้มาแต่ว่าไม่เยอะมากอ่ะ อุ้ยได้อยู่นะ แล้วก็เราเอาไป craft ปะ craft ให้มันเป็นแบบเป็นบล็อกอะ โอเค เอาได้อีกหนึ่งครับ ถ้างั้นเราก็ทำ เอ เค suppressor ได้ครับ เอ เค สี่เจ็ด suppressor ของเรา เอ เค อะไร เอ เค เจ็ดสี่ ครับ อันนี้เป็น มันเป็น เอ เค สี่เจ็ด อะ เอ เค สี่เจ็ด ก็คือ เอ เค กระบอกนี้ครับ แต่ของเราเป็น เจ็ดสี่ แล้วคือใช้ของเยอะด้วย ถ้างั้นน่าจะทำไม่ได้นะผมว่า ทำ scope ไหม ใช้ redstone ครับ เอาลองทำ scope มาสักอันหนึ่งครับ ใส่ไม่ได้วะ อืม ผมไม่สามารถใส่ scope ได้ holo อ่ะ ผมก็ไม่อยากทำเยอะเลย มันจะเปลืองของอะเดเอาเราดูอย่างอื่นบ้างแล้วกันครับ อย่างเช่นพวกปืนแบบลูกซองอะไรเงี้ย ก็หลักๆก็ต้องใช้เป็น เป็นเหมือนโครงปืนครับ แต่ว่าเราไม่มี เราไม่มีอ่ะ gun internal ครับ เออมันคือ มันคืออันนี้ครับผม ต้องใช้เหล็กกับกัมเม gunmetal ครับ ปัญหาคือ gunmetal เรา ต้องหาจากพวกซอมบี้ แต่มันมีโต๊ะ gunsmith อยู่ด้วยอะ โต๊ะ gunsmith คือโต๊ะอะไร เราสามารถทำอาวุธจากมันได้อีกใช่ไหม ให้ผมดูก่อนนะ เนี่ย ต้องใช้เหล็กก้อนด้วย หนึ่งก้อน แล้วก็เอาโต๊ะมา Gunsmith Table อ๋อ นี่ไง โอเค อ่า อ๋อ เหมือนโต๊ะนี้ก็ทำปืนได้เหมือนกันครับ ใช้ของคล้ายๆกันนะ ของคล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้คล้ายหมดซะทีเดียวครับ อูซี่ เอ็ม พี ห้า อันนี้มันคือแร่อะไรผมยังไม่รู้เลยนะ ก็เอาติดบ้านไว้แหละ แต่ก็ไม่รู้จะได้ใช้ไหม ผมว่าโต๊ะนี้มันใช้ง่ายกว่านะครับ เก็บของที่ไม่ได้ใช้นะทุกคน เสียดายมันติดสโคปไม่ได้ ถ้าเป็นในส่วนของชุดเกราะก็ อุ้ยชุดนี้เท่ว่ะ ไทเทเนียมครับ พวกชุดพวกนี้ steel พวกชุดทหารก็จะใช้เป็นแบบ steel นะ พวกแร่ steel ซะส่วนใหญ่ steel ingot ใช้เยอะมาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันหาได้ยังไงนะ น่าจะเป็นแร่หรือเปล่า แต่ผมลงไปก็ยังไม่เจออะไรนะ ผมว่าผมจะไปลองปืนหน่อยนะครับ damage ก็ แปดจุดห้า ครับ เยอะกว่าปืนพกหนึ่งนะ ผมว่าถ้าเรามีปืนน่าจะฟาร์มอะไรได้ง่ายครับ อุ้ย สองนัด เหมือนซอมบี้มันได้ยินเสียงปืน อุ้ยอะมันวิ่ง มันวิ่ง หยุดเคผมว่ามันมีกรงสปอนอีกแน่ๆเลยอะอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปชิบหายแล้วโอเค มี เอ เค ชีวิตดีขึ้นเยอะ ผมก็ไม่อยากยิงเยอะเกินนะ มันจะเปลืองกระสุนผมมากเลย เพราะว่าเรากลับก่อนดีกว่า ก็มีอะไรให้เราดูอีกเยอะ อย่างเช่นชั้นหนังสือก็ ค่อยมาขุดใหม่ได้อยู่แล้ว เอาละครับ ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Minecraft Cursed Walker นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมี IG นะครับ ขายเสื้อก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับ ใครอยากได้เสื้อสวยๆ เสื้อเท่นี่คือแบบว่าผมเพ้นเองเลยนะครับผม หรือว่าอ่าจะลองพูดคุยกันหรือว่าลองมาสั่งทำก็ได้นะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย